สวัสดีครับครูพักลักจำ by PingPong กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับผม นะฮะก็มีช่วงที่ทำบ่อยบางทีก็หยุดบ้างอะไรบ้างเนาะก็เข้าใจกันนะครับเพราะผมทำงานประจำด้วยเนาะก็วันนี้ก็มี trick เล็กๆ trick ดีๆนะครับผมเอามาแชร์เพื่อนๆนะครับ สำหรับแอมตัวนี้นะครับผม HT21 นะครับผมตัว 3G ไม่แน่ใจว่าตัว 1G มีหรือเปล่าอ๋อโอเคครับไม่มีนะ โอเคตัวนี้จะเป็นตัว HT21 เดิมเนาะนี่นะฮะ ความแตกต่างคือนี่นะครับผมตรง IC Bluetooth นะครับตรงนี้เนาะ ที่วันนี้ผมจะพูดคือโฟกัสเกี่ยวกับจุดต่อ AUX นะครับผมนะตัวนี้ไม่มีนะครับอ่ะมาดูที่ตัว 3G เนาะตัว 3G เนี่ยดูนะครับผมเขาจะมีไอ้เจ้าตัวนี้มาให้นะฮะไอ้ซ็อกเก็ต3 Pin เนี่ย นี่นะฮะ ซ็อกเก็ต3 Pin ตรงเนี้ย บางคนถามว่าเอ้ยมันมีไว้ทำไมครับแต่ว่าพอมองวงจรมันวิ่งไปเข้า AUX อ่ะก็แสดงว่านี่แหละครับผมมันคือ AUX นะครับผมซึ่งเป็น AUX in แบบเสียบนะครับผมนะฮะ แบบเสียบนั่นเองนะครับผมก็คือเป็น AUX เราก็เอาตรงนี้มาใส่ได้เลย เนี่ยนะครับ นี่ นะครับผมแบบนี้นะ จึบ แบบนี้นะครับผมเอามาเสียบได้เลยนะครับ แต่ว่ามันมีอยู่อีกหนึ่งเรื่องก็คือ มีคนเอาไปต่อแล้วมันไม่ดังเสียบฟังเอ้าไม่ดังเพราะอะไรอ่ะคลิปนี้มีคำตอบนะครับผมว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับ เพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะรู้แล้วนะฮะ แต่ถามว่าเฮ้ยทำไมต้องมาเสียบตรงนี้ล่ะก็คือบางทีเนี่ยเวลาเราไปใส่ตู้นะครับผมเวลาเราเอา จุดไอ้เสียบ AUX ไปใส่ตู้เนี่ยเราไปใส่แบบเนี้ย แล้ววางตู้บางทีมันติดตู้อะไรเงี้ยนะครับผมมันติดนะครับผมมันยาวขึ้นเนาะนะฮะมันยาวขึ้นมันมีความยาวขึ้นมันสูงขึ้นเนี่ย ก็อยากจะต่อจุดอื่นแบบอยากจะจ้ำตรงตัวมันเอ้ยบางทีก็จำไม่ได้หรือว่าจำไม่ถูกอะไรเงี้ยเนาะเขาก็เลยออกแบบมาให้เอ้ยเนี่ยเสียบตรงนี้ได้นะครับ ทางโรงงานเขาก็นี่เสียบตรงนี้ได้นะ แล้วเสียบแล้วทำไมมันไม่ดังโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะใส่ซ็อกเก็ตตรงนี้ไปก่อนนะฮะ ถ้าใครไม่มีก็เอาไปต่อตรงที่จุดตามรูนี่เลยนะครับแต่ว่าผมมี <laughs> นี่นะฮะ ก็บัดกรีไปเลยนะครับ เอาตะกั่วบัดกรีเลย นะฮะหัวแรงดีๆนะครับผม <laughs> หัวแรงผมใช้ยี่ห้อฮาโก้นะครับ นี่นะฮะ โอเคถ้าใครดูลายวงจรเป็นนะเนาะก็เห็นว่าเนี่ยมันต่อไปเข้า AUX นะครับผมก็คือจริงๆก็คือมันทำหน้าที่เป็น AUX นี่แหละนะฮะ แต่ว่ามันมีฟังก์ชันพิเศษนิดนึงที่เราจะต้องทำเพิ่มนะครับผมอ่ะนี่นะฮะแบบนี้เนาะ แบบนี้นะครับเบี้ยวอ่ะ <laughs> ไม่สวยอ่ะแป๊บหนึ่งนะฮะผมขอจัดให้มันตรงหน่อย ไม่สวยไม่สวย อ่ะโอเคสวยละ <laughs> โอเคครับ อ่ะ จากอันนี้ผมได้ลองแล้วนะครับ แล้วก็เอามาแชร์นะครับผม ก็คือปกติแล้วเนี่ย สาย AUX ที่เราซื้อสำเร็จรูปมานะครับ มันก็จะเป็นหน้าตาลักษณะประมาณนี้เนาะ ก็คือเสียบตรงนี้ แล้วก็เอาไปติดบนเพจด้านบนนะครับผมเนาะ เพราะว่าเราไม่สามารถเอาสายข้างนอกมาเสียบข้างในได้ เพราะมันอยู่ในตู้เนาะ เราก็ต้องมี AUX แยกมานะครับ แต่ว่าบางคนบอกว่าเอาไว้ตรงนี้ไม่ได้ มันติดตู้นะครับผม ตัดเลยครับ นี่ฮะ ตัดแล้วเนาะ ผมตัดแล้วนะครับ โอเค แป๊บหนึ่งครับ เป็นไงแล้ว เจอแล้วนะครับผม นี่นะครับผม ก็คือพอดีว่าผมมีสายแบบนี้เนาะ ก็คือเป็นสาย AUX ไป3 Pin นะครับผมที่เป็นตัวเมียนะครับ คือถ้าเพื่อนๆคนใดไม่มีซ็อกเก็ตแบบนี้ แล้วก็ไม่มีตัว3 Pin ออก AUX แบบนี้ก็ไปทำ modify เอาก็ได้นะครับ อย่างที่ผมบอกเนาะ ผมเคยทำคลิปแล้วนะครับผม การต่อ AUX ไปสาย3 Pin ต่อยังไงนะครับ ค่ามันตรงๆเลยเนาะ แกว เอ้ย LR แล้วก็กาวนะครับผมเนาะ ก็ถ้าไม่มีก็แบบนี้เลย แล้วก็เสียบเข้าไปที่รู3รูนี้เลยนะครับผมนะฮะ อ่ะดูนะครับ ตอนนี้คือผมใส่ซ็อกเก็ตลงไปแล้วนะครับผม ถ้าเหมือนว่าเพื่อนๆเอาสายแบบนี้ไปต่อที่3เส้นนะครับผมนะดูนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการลอง test เปิดนะครับผมว่าเสียงมันดังหรือเปล่านะครับผม เสียงมันจะดัง เสียงเพลงมันจะดังหรือเปล่านะครับ เพราะว่าหลายๆท่านบอกว่า มันไม่ดังนะครับผม ใช้แล้วมันไม่ดัง เขาจะทำมาเพื่ออะไรนะครับ โอเค เดี๋ยวเอาสายลำโพงมาต่อหน่อยนะฮะ จะได้ฟังเสียงกันนะครับ อันนี้คือผมจะใช้การเปิด AUX นะครับผม อึ๊บ สักครู่นะครับ ต่อสายลำโพงแป๊บหนึ่งนะฮะ ผมว่าจะทำมานานแล้วแหละ ทำคลิปมานานแล้วแหละ ผมลืมนะฮะ ก็เลยวันนี้นึกขึ้นได้ เอ้ย มองเห็นเจ้าตัวนี้มี3ช่องก็เลย ยังไม่เคยทำคลิปนี้นี่นา แล้วเพื่อนๆหลายท่านก็อาจจะสงสัยแล้ว แล้วก็ เพื่อนๆที่ย้ายวอลลุ่มหรือว่าอะไรเงี้ย ก็น่าจะต้องการเนาะ แล้วก็ถ้าพื้นที่มันน้อยอ่ะ พื้นที่ในการทำงานมันน้อยนะครับ ก็ อาจจะต้องการเนาะ อันนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะทำการเอา ผมขอเคลียร์ก่อนนะฮะ เอา โทรศัพท์ของผมนะครับ iPad ผมเนาะ iPad ผมนะฮะ มาใช้งานนะครับผม เปิดเพลงของอาจารย์นุ้ยนะครับผม ไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับ แล้วก็ใส่ต่อแยกนะฮะ สักครู่นะครับ โอเคครับผม นี่นะฮะ แล้วก็เสียบที่ แท็บเล็ตของผมนะครับ iPad ผมนะฮะ แล้วก็มาเสียบ ตรงนี้นะครับผมนี่นะฮะที่แอมจิ๋วนะครับผมนี่เนาะที่เราทำไว้นะครับ เสียบไป แน่นๆเลยนะครับ มาดูครับผมว่าเพลงมันจะดังไหมนะครับผม เสียบไปครับเปิดนะครับ มีเสียงเนาะ ตอนนี้รู้สึกว่าผมเชื่อมต่อบลูทูธไว้ที่มือถือที่ผมถ่ายอยู่นะครับเดี๋ยวผมไปเอา ยังไม่เอาออกนะครับผมผมจะลองเพลงดูนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดเพลงจาก iPad นะครับผม ไม่มีเสียงเลยนะครับทั้งที่เราต่อนะแล้วก็เสียงก็คือไม่ออกมาที่iPad ผมด้วยนะครับเพราะว่าเสียงมันวิ่งเข้าไปที่บอร์ดนะครับผมแต่บอร์ดมันไม่มีเสียงเพลงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดเพลงนี้แล้วกันนะเมื่อเพื่อนมีอะไร นี่ไม่ใช่นะครับอันนี้เพลงที่อยู่ในมือถือของผมนะครับผมเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนโหมดแล้วกันนะเปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนไม่ได้นะครับ ถ้ากดเพลง ก็ยังเป็นเพลงที่อยู่ในมือถือนะครับผมไม่ใช่เพลงนี้เนาะเพลงนี้เพลงอาจารย์นุ้ยนะครับเดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดูนะฮะเดี๋ยวผมจะเอา ปลั๊กคีผมมาผมไปจิ้มแถวนี้นะฮะ จิ้มไปแถวนี้นะครับแล้วก็กดตรงนี้ เบาๆก็แล้วกันนะ แล้วก็กดตรงนี้ค้างไว้ มาแล้วครับ เป็นเพลงของอาจารย์นุ้ยแล้วนะครับ
สิทธิพุทธังกิจจัง
พบดูเดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวผมจะยกมือออกนะครับ ดับไปแล้วครับผมเสียงหายไปแล้ว แต่ตอนนี้ เพลงเป็นของบลูทูธแทน โอเคนะครับผม stop ไปก่อนนะครับ โอเคประมาณนี้ อาจจะยังมองไม่ออกนะผมถอดออกก่อนนะครับผม แล้วก็ดึงสายไฟออกก่อนนะครับ มาต่อครับมาต่อ ที่ผมจิ้มไปเมื่อสักครู่นี้นะครับผมก็คือจุดนี้นะครับจุดนี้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  จุดนี้นะฮะจุดนี้ซึ่งตรงนี้ดูนะครับผมตรงนี้เนี่ย มันแยกกันอยู่นะครับผม ตรงนี้กับด้านล่างเนี่ยมันแยกกันอยู่แต่เวลาเราเสียบไปแล้วเนี่ยถ้าเราเอา AUX เสียบเข้าไปนะครับ มันจะทำให้2จุดนี้มันติดกันพอมันติดกันปุ๊บมันจะเป็นสัญญาณสั่งให้ IC Bluetooth บอกว่าเฮ้ย AUX มี AUX เสียบเข้ามานะต้องเล่นเพลงผ่าน AUX เท่านั้นนะ นี่นะครับผมแบบนี้เลยเอาง่ายๆนะครับผม เราต้องทำการบัดกรี2จุดนี้ติดกันนะครับนี่นะฮะ2จุดนี้นะครับผมที่มันห่างๆกันอยู่นี่นะครับ มองเห็นไหมนี่นะครับผม เนี่ยจุดนี้นะครับ ต้องทำให้2จุดเนี้ย ขากับไอ้ตรงเนี้ยมันติดกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะบัดกรีติดไปนะครับ <coughs> บัตรกีไปแล้วนะครับผม มองเห็นไหม เปลี่ยนโหมดหน่อยน้อง นี่นะครับผม เห็นไหมฮะ ผมบัตรกรีให้มันติดไปแล้วนะครับ มาลองใหม่ครับ ลองใหม่นะครับผม ลองใหม่นะครับ ลองดูอีกทีนะครับผม อันนี้ผมยกเลิกการเชื่อมต่อที่มือถือแล้วนะครับผม เพราะมัน control ไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวเรามาเล่นที่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเอามาเสียบกลับเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้นะฮะ AUX เนาะ หลังจากที่เราบัตรกรีแล้วนะครับ เปิดเครื่องครับผม มีเสียงดึงแล้ว เปิดติดแล้วนะครับผม พัดลมก็ทำงาน หยุดทำงาน เพราะว่ามันไม่มีสัญญาณเสียงเนาะ เดี๋ยวผมจะลอง กด play นะครับ กด play ที่มือถือนะฮะ ที่ iPad นะครับ
แห่งวัดบางค
ดังเลยนะฮะ
ขอพรดลบันดา
เบสอะไรต่างๆปกตินะครับ
ให้ลูกไร้ทุกข์สุขี
เดี๋ยวผมจะกด stop ดูนะครับผม ทีหนึ่ง มันก็หยุดไปนะครับผม แต่ว่าเพลงนี้คือมันเล่นได้อยู่ครับ เพราะว่ามันไม่ได้ control ที่ตรงนี้เนาะ แล้วก็กด play ครับ นี่นะฮะ
หลวงพ่อ
แต่ว่าตอนเนี้ย มันไม่ได้เชื่อมต่อบลูทูธนะฮะ เดี๋ยวผมจะ ลองเป็นการเชื่อมต่อบลูทูธดูนะครับผม ว่าเอ้ย ถ้าเราต่อ AUX แล้วเราเชื่อมต่อบลูทูธได้หรือเปล่านะครับผม ดูที่บลูทูธขึ้นไหม บลูทูธขึ้นนะครับผม Wuxi Audio นะครับ เชื่อมต่อแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการดึง AUX ตรงนี้ออกนะครับผม เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ AUX ตรงนี้เนาะ เราจะใช้เป็นสัญญาณบลูทูธนะครับเนาะ แบบบางทีเราไม่ได้เสียบนะครับผม ดูนะฮะ ว่า บลูทูธยังใช้ได้หรือเปล่า นี่ครับ ใช้ได้ปกติครับผม โอเค อันนี้คือตัดปัญหานะครับผม เวลาเราอยู่บนบอร์ดเนาะ ด้านบนนะครับ ด้านบนเพจเนี่ย บลูทูธก็ยังใช้ได้ปกติ เปิดได้ปกตินะครับ นะฮะ โอเคครับผม
หลวงพ่อเงินแห่งเมืองพิจิตร
ถ้าเพื่อนๆท่านใดบอกว่า เอ้ย แล้วถ้ามันต่อไม่ได้ ถ้าเสียงที่นี้ไม่ออก เราลองปิดบลูทูธก่อนนะครับ แล้วก็เปิดดู ยังไงก็ติดนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ บัตรกี่ตรงที่ผมบอกด้วยนะครับผม โอเคครับ ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ โอเค สำหรับการต่อจุดต่อ AUX ตรงนี้นะครับผม ของบอร์ด HT213G นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับผม ในการใช้งานนะครับผม ก็ อย่าลืมบัดกรีจุดนี้นะครับ ที่ผมบอกนะครับ ผมให้มันติดกันเนาะแล้วก็ไปใช้งานนะครับ เอาขึ้นบนเพลทมันจะได้ไม่ขวางนะครับผมโอเคครับผมสาระ trick เล็กๆวันนี้ผมก็มีประมาณนี้นะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะครับผม ขอบคุณมากที่ดูจนจบคลิปนี้นะครับหวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับผมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมนะฮะก็ครูพักลักจำ by PingPong วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไป สวัสดีครับ บ๊ายบาย